ประพฤติปฏิบัติธรรมดึกยการหมั่นทำใจหยุดใจนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นหน้าที่สำคัญยิ่งของมวลมนุษยชาติทั้งหลายราะการเกิดมาในแต่ละพบแต่ละชาติของทุกๆคนมีจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือทำตนให้บริสุทธิ์ด้วยการหยุดในหยุด ลงตรงกลางของพระธรรมกายจนกระทั่งเข้าไปถึงที่สุดของกลางโดยไม่ถอนถอยเลยเพิ่มพูนความบริสุทธิ์บริบูรณ์ทุกๆวันนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งปวงเป็นหน้าทีหลักที่ทุกๆคนต้องทำแต่กว่าที่เราจะเข้าถึง ความบริสุทธิ์นี้ได้ก็ต้องอาศัยบุญบาร,รมีที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์กอบกับความเพียรอันการกล้าไม่ท้อถอยในการหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรมดังนั้นในปัจจุบันชาตินี้เนะี่ยต้องตั้งใจปฏิบัติธรรมสั่งสมบร,รมีให้เต็มที่นะจ๊ะมีวาระแห่งภาสิทธ ที่มาในอาญาคทายกเถราประธานที่8ความว่าเมื่อพระโลกนาถพระนามวสิขีผู้ประเสริฐของพวกคนผู้กล่าวยกย่องดับขันธปรินพนาแล้วรเราร่าเริงมีจิตสมนัตได้ไหวพระสถูปอนุดม ในการนั้นเราได้ให้คนไปบอกกับนายช่างไม้ให้ทรัพย์แล้วจ้างให้ทําสาลาโรงฉันด้วยบุญนั้นเราอยู่ในเทวโลกตลอดแปดกับโดยลําดับไปในกลับที่เหลือเราท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิความบริบูรณ์ในโภคทรัพย์สมบัติย่อมเกิดกับเรา ยาพิษย่อมไม่กล่ำกลายในกายเราและสัตราไม่กระทบกายเราเราไม่เคยตายในน้ำนี่ก็เป็นผลแห่งการสร้างสาลาโรงฉันคำกล่าวนี้เนะ่ยเป็นการกล่าวด้วยความปีติใจของพระอาหารหันต์องค์หนึ่งที่ท่านได้ย้อนอดีต กลับไปในพบชาติที่แล้วแล้วมาได้พบว่าตนเองที่สร้างบุญในเขตแห่งเนื้อนาบุญคือในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญมีมหาิสงที่เกินควรเกินคาดเป็นเครื่องยืนยันว่าผลแห่งการทำบุญนี้น่ย เกินควรเกินคาดไม่มีประมาณท่านจึงกล่าวขึ้นท่ามกลางมหาชนด้วยมหาพิติชีวประวัติการสร้างบาร,รมีของท่านนี้นะ่ยน่าสนใจทีเดียวนะจ๊ะวันนี้หลวงพ่อขอนำประวัติการสร้างบาร,รมีของท่านมาเล่าให้หลกๆทั้งหลาย ได้รับฟังกันเพื่อเป็นกําลังใจในสิ่งที่ลูกๆก,กําลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามาเราจะได้มั่นใจและแตั้งใจสร้างบารมีกันต่อไปโดยไม่รู้สึกท้อแท้แต่อย่างใดเหมือนนักสร้างบารมีในอดีตทั้งหลาย เรื่องราของพระอรหันต์ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าในวันนี้นะท่านมีนามว่าอายาคธายกะเถระพระเถระรูปนี้เนะี่ยไม่ใช่ว่าท่านจะสร้างบารมีเพียงชาตินั้นชาติเดียวหลายพบหลายชาติผ่านมา ท่านกระด็บบำเพ็ญบุญญาธิการในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆได้สั่งสมบุญมากมายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานในภพชาตินั้นๆตามวาระตามโอกาสท่านมีอุปนิสัยน้อมไปนในการนำทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำอย่างนี้เนะี่ยเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าสิขีในยุคนั้นเป็นยุคที่สัตว์ผู้มีบุญได้ลงมาเกิดกันมากแล้วก็มีโอกาสได้ฟังพระสัตรธรรมของพระพุทธองค์ท่านทำให้มีผู้ตัดสรุตามมีดวงตาเห็นธรรมสามารถกำจัด ิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปได้ได้เข้าพระนิพพานกันนับไปทวนทีเดียวพระเถระรูปนี้เนะี่ยท่านเกิดไม่ทันสมัยที่พระสัมมาสมัมพุทธเจา้ายังมีพระชนชีพอยู่ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระโอษฐดังเช่นคนอ,อื่นๆ ในการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิขีดับขันธปรินิพานแล้วท่านได้บังเกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่งได้อนุภาพแห่งบุญที่เคยสั่งสมเอาไว้ในระดับหนึ่งทรงผลให้ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงามน้อมไปในกุศลมีบุญเก่าคอยตักเตือน พอเติบใหญ่ขึ้นได้มีโอกาสฟังธรรมจากสำนักของพระสาวกได้สดับคคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าทำให้เกิดความเลื่อมใสในพระาศาสนาเห็นคุณค่าของการสร้างบุญว่าการสร้างบุญให้กับตัวเรานี้เนะี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนาแล้วก็ควรที่จะดํารงตนให้เป็นผู้อยู่อย่างไม่ประมาทควรที่จะตักตวงอบุญกุศลอย่างเต็มที่เพื่อเป็นสเสบียงไปสู่ฝั่งพระนิพพานเมื่อคิดได้อย่างนี้ก็คิดต่อไปว่าเพราะสงสาวกเป็นอายุของพระสาศาสนา เราควรที่จะสร้างบุญสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการสนับสนุนท่านกองทัพยังต้องเดินด้วยท้องต่หากท้องอิ่มแล้วท่านก็ย่อมมีกาลังที่จะประกาศทำยิ่งยิ่งอึ่นไปเมื่อสพรพสัต์ทั้งหลายมีโอกาสฟังธรรมแล้วจากท่านก็จะได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของชีวิตอยาากละนั้นเลย เราควรที่จะสร้างโรงฉันและถวายทานที่ประณีตมหาชนจะได้ร่วมสร้างบุญในโรงฉันที่เราจะได้สร้างนี้ด้วยเมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็ไม่รอช้าคิดทำก่อนใครทีเดียวโดยไม่มัวคิดดูก่อนได้รวบรวมทรัพย์ที่ตนเองมีอยู่จ้างในช่าง ให้สร้างโรงฉันขนาดใหญ่แล้วนิมนต์ภิกษุสงฆ์ให้บริโภคอาหารอันประณีตถวายมหาทานด้จิตที่เลื่อมใสและขณะที่สร้างบุญอยู่อย่างนั้นท่านก็เกิดมหาพิติอย่างไม่มีประมาณแล้วการสร้างบุญของท่านไม่ได้ทำเป็นวาระเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ท่านได้บำเพ็ญบุญจนตลอดอายุไขไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียวเพราะท่านคิดว่านักสร้างบรมีต้องไม่มีวันว่างเว้นจากการสร้างบรมีหลังจากทีละจากโลกไปแล้วท่านก็ได้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เวียนไหยตายเกิดอยู่อย่างนี้นะ่ะนับพบนับชาติไปทวนจนกระทั่งมาถึงพุทธกาลนี้ได้ลงมาบังเกิดในครอบครัวที่อบอุ่นและมีฐานะร่ำรวยไม่ลำบากเกี่ยวกับเรื่องธรรมาหากินเลยเพราะสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติที่จำเป็นต้องใช้ในโลกมนุษย์ ครอบครัวที่ท่านได้มาบังเกิดก็เป็นครอบครัวที่มีศรัทธานในพระรัตนตรยัยทำให้ท่านได้รับการปลูกฝังในพระรัตนตรัยมาตั้งแต่เด็กทำให้มีโอกาสฟังธรรมและเห็นภายในวตาสงสารจึงตัดสินใจสละความสะดวกสบายทางโลกออกบวชเพื่อสแสวงหาพระนิพพาน หลังจากออกบวทแล้วท่านก็ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่พอดวงบุญในตัวของท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ก็ได้บรรลุพระอระหันต์ครั้นท่านบรรลุทำแล้วก็ระลึกชาติดูกุศลกรรมที่เดบมเพ็ญไว้ในการก่อนก็เกิดปีติสมนัตจึงเปร่งอุทานว่า ผลแห่งบุญนี้นะ่ะน่าอัศจรรย์จิงหนอเราได้ทุกอย่างดังที่เราปรารถนาความสำเร็จอันอัศจรย์บังเกิดขึ้นกับเราด้วยอนุภาพแห่งบุญแม้พระโลกนาพระนามวาสิขีผู้ประเสริฐดับขันธปริภานแล้วเราร่าเริง มีจิตสมนัตได้ว่ายพระสถูปอนุดมในการนั้นเราร่าเริงเบิกบานให้คนไปบอกคำในช่างไม้ให้ซัพย์แล้วจ้างให้ทำศาลาโรงฉันเราอยู่ในเทวโลกตลอดแปดกลับโดยลำดับไปในกลับที่เหลือ เราได้ท่องเที่ยวในสุกติภูมิบริบูรณ์ในโภพทรัพย์สมบัติทั้งหลายยาพิษย่อมไม่กล่ำกลายในกายเราและสาตราไม่กระทบกายเราเราไม่เคยตายในน้ำนี่ก็เป็นผลแห่งการสร้างศาลาโรงฉันเราปรารถนาฝนเมื่อใดมหาเมฆ ย่อมยังฝนที่ตกเมื่อนั้นแม้เทวดาทั้งหลายก็เชื่อฟังนี่ก็เป็นผลแห่งบุญกรรมที่เราได้ทำไว้เมื่อเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิผู้สมบูรณ์้วยแกวเจ็ดประการถึง30ครั้งคใครๆย่อมไม่ดูหมิ่นเรานี่ก็เป็นผลแห่งบุญกรรม ในกับที่31แต่กับนี้เราได้สร้างศาลาโรงฉันด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกติเลยคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมพิทายานสี่ีโมกแและอภิญญาหกเราทำให้แจ้งชัดแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้า,าเรา ได้ทําเสร็จแล้วเห็นไหมจ๊ะว่าอนุภาพแห่งบุญนี้นะไม่มีประมาณนักสร้างบาร,รมีทั้งหลายที่เกิดมาแล้วได้สร้างบาร,รมีจนกระทั่งบรรลุถึงจุดสูงสุดของชีวิตมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระนิพพานมหาสมบัติทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ ย่อมัเกิดขึ้นด้วยอนุภาพแห่งบุญเท่านั้นเมื่อเราได้รับทราบถึงบุปกรรมที่พระเทระท่านได้ทำเอาไว้ก็ให้ดูท่านเป็นตัวอย่างและก็ตั้งใจสั่งสมบุญของเราต่อไปทำทุกๆวันให้เป็นปกตินิสัยและก็ตั้งใจมั่นทีเดียวว่าเราจะสร้างบาร,รมีให้เต็มที่ ให้สม่ำเสมอเดินตามรอยบาทของพระสมมาสมุทรเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายกันอย่างนี้นะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนุยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคำจุนพระพุทธศาสนามีมหาสมบัติจกักรพรรดิตักไม่พร่องสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้นให้เป็นยอดนักสร้างบารมีให้ขอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงมัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอิน ใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลาเราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกันมองดูตะว,วันก็ดวงเดียวกันและอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้